ตอนนี้เด้าดุกยังฮะ
น้อง
ยังไม่เด้าดุกเลย
เฮ้ยน้องยังไม่ได้เด้าเลยว่ะวันนี้
ยังไม่ฮะ
ยังไม่ได้เด้าดุกเลย
โดนได้ดาดาดีได้เด้าดุกได้ดา
เด้าดุกอะไร
กินข้าวก่อน ใช่ใช่
เลยแม่งเอ้ย
โคตรเหมือนเฮ้ยมานี่หน่อยมานี่หน่อยเฮ้ยทุกคนนี่
เหมือนจริงด้วย
ภาพมาจาก
สวัสดีครับ
ต่างเมืองเว้ย
ได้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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดาดาดาเด้อดาดีดีโดดับ
ถอดหมวกนี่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 
ดาดีดีโด
ดาดิดีโดดับ
เป็นไง
ดาดิดีโด
ดาดิดีโด
เสื้อเหลืองถอดรองเท้าหน่อยคะ
พี่ขอชัดๆ
เสื้อเหลืองเราอะ
ดัดดัด
เสื้อเหลืองเหรอ
ดัดใช่ไหมดัดนะ
ไม่ได้หรอดาดิดีโดดับ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ดาดิโด
พี่น้องผู้ภาค
ดาดิดีโด
เอ้ยอะไรวะเนี่ย
ดาดิดีโด
ดาดิดีโดดีดีแดดาดันเดาดาดับ
เดือดันดาดิดีโด
ดาบดีไดดีไดดาไดได
เดือดันเดือดัน
เดอดันดับ
เลขสวยเลยครับ
ตอนนี้เด้าดุกยังฮะ
น้อง
ยังไม่เด้าดุกเลย
เฮ้ยน้องยังไม่ได้เด้าเลยว่ะวันนี้
ยังไม่ฮะ
เด้าเนี่ยยังไม่ได้เด้าดุกเลย
โดนได้ดาดาดีได้เด้าดุกได้ดับ
เด้าดุกอะไรวะเนี่ย
ไปเด้าดุกกับพี่ไหมเด้าดุกกับพี่
โอ้แล้วเมาด้วยโอ้โหบอกเลยปั๊บพูดเลย
เละเละ
ปาไปยาม
เด้าดุกอีกแล้ว
เด้าดุกดุกอีกแล้ว
เด้าดุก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 เลยอ่ะ
โอ้ยเข้าไปรอบนึงแล้วนี่นะลืม ได้ได้เดี๋ยวดาดา
ตาลายเหมือนกันใช่ไหม
ได้เดียว
สีเราจี๊ดจ๊าดสุดยอดเลยชอบมาก
เสื้อเขียวเขาบอกว่าวันนี้ไม่ได้
ดีเดี๋ยวเหรอ
ใช่โคตรเท่
เดี๋ยว
ได้ดี
สีเขียวเหมือนกันมั้ง
ได้ดาดักดักดาดีดีแดงดับ
ปกติสีแดง
ได้
วันนี้เปลี่ยนสีเขียว
ดาดีดกดังดีดับ
หนังอะไรนะ
ดกดังดีดับ
ขออีกทีขอชัดๆอีกที
ดาดีดกดังดีดับ
แอดมินไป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 แอดมิน
มันพูดไม่ได้ว่ะพูดตรง
หัวดีกว่า
เสียวอะเสียวถ้าพูดออกมาแล้วมันจะดูไม่ดีอะ
ดิได้ดิดาไดดูเด้อดับ
อ๋อชื่อแมวส้มครับ
ดื้อแดวดม
ใช่แมวดม
ดาดีดอกร่าดาดีดกดังดีรับ
ดกดังดีคือ ดกดังแป๊บนึงนะขอแบบทางสเลดแป๊บนึง
ได้แล้ว
ไอ้ตกหนังดีแปลว่าแล้วพี่
เออถกหนัง
เดี๋ยว
กูถามถูกคนซะด้วย
โคตรหยาบเลย แล้วต่อพอดีติดเลยพี่เต๋า
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวลองพูดให้พี่เต๋าฟังดิลองพูดให้พี่เต๋าฟังดิ
ดาดีดกดังดีดับ
ไม่เจ็บเหรอครับ
มาดิ
เดี๋ยว
ถกหนัง
เดี๋ยว
ใช่ไหม
อย่างอื่น
ผมฟังมาสาม
ดอดาดีดับโดดดิโดดดอดอเดย
อะไรนะ
เราได้เราลอง translate ดิ translate ดิ
อะไรรอนะ
ดกดอดอเลยเหรอ
ดอดาดีดับดกดอดอเดย
ได้ดึงดกดังดีดับ
ก็ได้ดกดอดอดูแล้ว
ดอดอดอเดย
นี่คือดอกดอเดย
โอ้ทั้งดีทั้งดอเลยอะไรวะเนี่ยโอ้
โอ้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวตั้งหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวโดนนะ
ดีได้ได้เด้าใด
เด็ดเดี๋ยวดาดูดึงไปดูดีหน่อย
เด่งดิงก็ตกดีดอเดยเดี๋ยวดอเดยริมดำโดยเดย
โอ้
เล่นให้สุด
เราเอาสุดด้วยเราเอาสุดด้วย
ได้ดึงดกดังดีดาดา
ไม่ดีขึ้นเลย
ดมได้ดึงดกกระดอนแดะ
มันมีคำอื่นที่แบบมันตรงข้ามกันไหมลูกมันแบบข้างๆกันอ่ะมีไหมลูก
ดังดังดัน
ดำมันไม่ได้อย่างเงี้ยดำละ
เออที่มันแบบใกล้เคียงกันนิดนึงอ่ะที่มันไม่ได้ดกดังดีอ่ะ
ได้ดีดดีดีได้แล้วแด่
ดกดังดีเดี๋ยวรับ
ดกโอ้โห
เหนียวด้วยเหรอ
ดังเหนียวด้วยโอ้ยตายแล้ว
ดังดีเดี๋ยว
ได้เดี๋ยวดอแดงโดกเลยนะ
ได้แดงโดกเดี๋ยวดับ
แดงดาดาเนี่ยดอดูนะ
ได้ดีนะดึงดกดังดีรับ
อ๋อ
ตอนนี้ดอดึงด่าแล้ว
จะพยายามไปทางอื่นไม่ได้เลยโอ้ตายแล้ว
ดอนแดงดาดิดัวดีแดง
อะไรนะ
ดัวดีก็ดัวดี นัวกันเลยนัวดี
ดัวเด็ดเหรอ
ตัวสีแดงตัวสีแดง
ดัวดีแดงเหรอดอดูดีแดงนะ
ได้
ดอดีแดงด้วยเหรอดอดีแดงด้วยเหรอ
ดอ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 ดีแดงด้วย
แดง
แดงแดดแดงแดด
ดาแดงแดดเลย ดอนแดงดัวดีแดงดำแดดดาดีดกดังดีดำ
ด่าดูไหมด่าดูไหม
ไม่
ด่าดูไหน
กระถกแล้วเหรอ
ได้ดูดำได้ได้ดำ
ดับไหม
ได้ได้ดำ
ลองดับดูได้นะ
ได้ดีดู
ดำเนี่ยอะไรเนี่ย
ดอดับ
ได้
ดอได้ดับดำ
ได้แล้วดอดับดูได้
ดับดูได้ด้วยนะ
ระดับจะดูดจะได้หมดเลย
จะจับจะดูดได้หมดเลย
ดูดด้วยเหรอ
ดังดับดังดูดด้วยเหรอ
ยังไม่รู้จักชื่อน้องเขาเลย
ดื้อได้ดัดดอดอดาดู
ดื้อดื้อดาดีดีโดดับ
อะไรนะขออีกทีขออีกที
ดาดีดีโด
อ๋อดีโด ได้ดีโด
เรียกดันดันดันดาดีเราได้ดับ
ดาดิดาดิ
ดา
ดิเออชื่อง่ายๆดาดิ
ได้ดี
ดาดี
ได้ดีครับ
โอเคดาดิเข้าใจละจำชื่อได้ละ
มานะกูไปโรงพยาบาลก่อนตรวจปอดก่อนไอ้เหี้ย
ไปด้วยไปด้วย
ได้ด้วยได้ด้วย
ได้ด้วยได้ด้วยดับได้ด้วยดับ
ได้ได้ได้
ดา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 
ได้ได้ดกดังดีเหมือนดังไก่ได้
ได้ดับได้ได้
ดาดาดีดาดึงดกดังดีเดียว
ได้ดูดอดับได้
ดับ
ดาดาโดเดดับได้ได้ได้ดับ
และดูดอได้ดับ
ดกดังดีได้ได้ดอกนะ
แล้วมันแปลสรุปมันแปลว่าอะไรมันดกหนังดีเนี่ย
แล้วโดดดีได้โดดดีอ่ะ
ดีไงดีด่าได้
ดีดกดังดีเดียวดับด้วยดีเดียวดังดัว
ดีเดียวด้วยดูดีเดียว
ดกดังดี
แต่ว่าด่าแล้ว
ด่าแต่
เหรอ
ดกดังดีเดียวดีเดียวดังดัวเลยนะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ดกดังดี
แปลว่าอะไร
ดีโดดได้
แม่งก็สรรหาพูดไอ้ชิบหาย
ไม่จริงจริงมันแปลว่าอะไรทำไม
ดีโดดได้
อยากรู้อ่ะ
ดีโดดได้
ดำไดเรื่องจริงเดา
ไม่สมมติว่ากินยาแก้ไอเข้าไปแล้วจะพูดชัดไหม
ไอสัตว์เขาไม่ได้ไอเขาติดเราเด็กไอ้ชิบหาย
ได้ดัดดับ
ไม่ดัดน้องบอกไม่ดัดเลย
อ๋อดูเด็กแล้วดูเด็ก
โดเดแต่ดีดอด
ได้ดัดนี่แบบว่าได้เดือกอ่ะ
ไอ้เขาพิมพ์ให้พิมพ์ขึ้นทวิตไงให้พิมพ์ขึ้นทวิตก็แบบมันแปลว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ลองพี่
ดิดดิดดีดอดอดังดู
ไอ้ตกหนักตกหนักนี้
อย่าพิมพ์ดอเด็กนะ
แต่รู้
ช่วยแปลหน่อยพี่ช่วยแปลหน่อย
ยังไม่บอก
เมื่อกี้เขาพูดมาคำนึงเราไม่เข้าใจเลยเขาพูดว่าดกดังดีอ่ะแปลว่าอะไร
ดกดังดีอ่ะ
ดาดีดกดังดีดับ
ดอก
พี่กะเพราสุดยอด
โดนไดเด้อดับ
พี่กะเพรารักแปล
ดกดัง
ดอดดีดดอก
น้องบอกว่าดกหนังดี
ดกดังดี
โอ้ยจบแล้ว
โอ้ยเรียบร้อย
ดาดีดอดดาดีดาดาดีดา
ได้ดีดาได้ดีดาดอดกดังดีได้แล้วได้ไหนแล้วเดี๋ยวจะโดนใดด้วยแหละ
เดาเดาไม่ได้
ได้ได้ได้
เจอฮะเจอนะ
เดี๋ยวดูโดนเล็ดดอก
โอ้เรียบร้อย
โอ้ตาย
ดาดีไม่ได้โด่งดังดีแบบนั้นดาดีโด่งดังดี
พี่ก็ยังฟังได้เหมือนเดิมทวิตยังเมื่อกี้ทวิตยัง
ดังเลยนะ
หนูเขียนหนูมีเบอร์ไหม ส่งมาในข้อความพี่ไหมง่ายดีกว่าส่งมาในข้อความพี่ดีกว่าง่ายดิ
เด็กอะไรเดี๋ยวดับ
68751ครับ
เรียบร้อย
ถังสีเหรออ๋อ เข้าใจแล้ว
ได้แล้วโด่งดังดีแล้ว
อ๋อตกถังสีโอ้
เดี๋ยวดังดัวเลย
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อ๋อหนูก็เลยเปลี่ยนเป็นสีเขียว
ได
อ๋อเข้าใจแล้วตอนแรกเป็นสีแดงแล้วตกถังสี
้
ก็เลยเป็นสีเขียว
ได้แล้ว
ตก
อ๋อ
ได
ถังสี
้
อ๋อ แม่พี่ก็เข้าใจผิดตั้งนาน เราชื่อดาดิใช่ไหมเรียกดาดินะเรียกดาดิ
ได้เรียกดาดีดีโดเรียกดาดันดาดาดีได้ดับ
โอเคครับ เรียกดาดิแล้ว เรียกง่ายๆเพราะว่าถ้าชื่อเต็มพี่ว่าพี่คุยกับหนูทั้งวันพี่บอกเลย
ดูได้ดังดานดับ
ครับและปกติหนูทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ดักดาดีดำดีโดดับ
ดิวโดด้วย
ดีโด
ทำดิวโดอะไรนะ
ยากิ
ดาดาดีดับนี่เดดา
สวัสดีครับ
น้องเขาบอกเขาทำดิวโดอะไรสักอย่างเนี่ย
ดาดีดำดีโด
ฮะ ทำอีโค
เนี่ยเขาบอก อ๋อทำอีโค
ใช่
โอ้เจอคน translate แล้วเมื่อกี้แบบ
อืม
เขาดกดังดีตั้งนานผมก็ตกใจ
เขาทำอีโคเขาตกถังสีมา
อ๋อโอเค ใช่ใช่โอ้เมื่อกี้ผมฟังตั้งนาน มันไม่ตกถังสีเลยอ่ะ
ปกติเขาเป็นสีแดง
นี่คือทำอีโคใช่ไหมปกติทำอะไรทำปูเหรอปูหรือหมู
ดวนใดดับดูดับ
จับดูอ่ะฮะ
ทำหมู
อ๋อทำหมูโอ้ยโอ้ยน่ากลัวแต่ละคำ ดีนะเป็นคนแปลคุณผู้หญิงชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเมษาครับ
อ๋อคุณเมษานะครับโอเคโอ้มีคนแปลแล้วที
คุณมีชื่ออะไรครับ
แมวส้มครับ
ฮะ
ดาดมแดวดม
แมวส้มแมวส้ม
แมวส้ม
ใช่ครับ
อ่า
โอ้ตายแล้วเมื่อกี้ให้พี่เต๋าแปลโอ้โหหนักกว่าเดิมอีก
อีโคอีโค ด้านนี้ดาดีได้ดวได้ดานโดย
ได้ แปลนิดนึงครับแปลนิดนึง
อะไรนะอะไรนะ
ได้ดัวได้ดันเลย
แก้ตัวไม่ทันเลย
อ๋อแก้ตัวไม่ทันเลย
เด้า ได้เด้าใดดิดดันโดดเลย
เข้าใจผิดกันหมดเลยเข้าใจผิดกันหมดเลย
เด้าในอะไรนะ อ๋อเข้าใจผิดกันหมดเลยอ๋อ่
ใช
โอ้ทำไมคำ โอ้ยสุ่มเสี่ยงเหลือเกิน หนูไปเล่นเล่นอยู่ stream ปิวไม่รู้
ได้เลยนะ นี่ได้ดอบดิดได้เดง
เสียวมากเลยอะ ครั้งแรกที่มาก็เจอออ่างไปคนหนึ่งก็ต้องแปลนานอยู่เหมือนกัน
อ๋อ
นี่ต้องเข้าใจ
อ่างก็เคยเจอ
ใช่ไหมต้องเข้าใจสักพักหนึ่งอะใช่ไหม
ดีดอด่างด้วยเหรอ
แต่เอาอ่างก็ไม่สุ่มเสี่ยงเท่าไหร่ไม่สุ่มเสี่ยงเท่าดอเด็ก
ใช่ ออ่างไม่ค่อยสุ่มเสี่ยงใช่โดเด็กที่สุ่มเสี่ยงจัดเลยอะ
<laughs> อะไรวะเนี่ย
โอ้ยตายแล้วเลย แต่ว่าอ่านต้องเติมทิชชู่นิดนึงนะรู้สึก
ทำไมอ่ะ
ดำใดเดดับ
เขาบอกต้องวางทิชชู่ไว้ใกล้เลยมันกระเด็นตลอดเลย มันเยิ้มบ้างอะไรบ้างก็บอกเลย
ต้องฟอฟันไหมฟอฟันเสือ
ดอดานดอเดือ
นี่คือถ้าพี่ต้องอยู่กับหนูอีกสักพักหนึ่งพี่จะแปลได้อะ
ได้แล้วต้องเดินดันดอย
เพราะอ่างพี่อยู่ อ่างพี่อยู่มันชั่วโมงหนึ่งกว่าพี่จะแปลรู้เรื่อง
นี่วันแรกก็งงเหมือนกัน
ใช่ไหม
ใช่
ว่าคุณเมษาเคยเจอน้องน้องอะไรนะดันดินานแล้วใช่
อ๋ออยู่ด้วยกันครับอยู่ด้วยกัน
อ๋ออยู่ด้วยกันใช่ไหม
ดูเดนเดมดีดี
อะไรนะ
อยู่ family
อ๋อ family อ๋อ เมษาอยู่ family ไหนครับเนี่ย
ยังไม่มีชื่อเลยครับ
อ๋อแต่อยู่ fam ไว้ก่อน
อยู่คาปูชิโน่
อ๋อมี fam ไว้ก่อนนะ
ใช่
แฟมจะขึ้นแก๊งนะแต่ยากิไม่ขึ้นแก๊ง
ตอน นี้จะไปทำอะไรกันบ้าง
น้องเมมเคลียร์หัวเฉยๆ
หรือว่ายืนคุยเล่นนะ เคลียร์หัวเฉยๆใช่ไหม
เมย์ ไป
เดินเด่นแล้ว
บ่อน
เฮ้ยคาสิโนเหรอ
ใช่ครับ
เอ้ยน่าสนใจ
มาเคลียร์หัวนะ
ดุดยอด
เราทางเดียวกันนะเนี่ยเราทางเดียวกัน
ใช่ มาเคลียร์หัวแล้วก็มาซื้อข้าวไปส่งคนอื่น
มิเกลเหรอมิเกลคนไหนอ่ะ
ใช่เหรอเราเป็นเชฟเหรอหรือว่าเราไม่ใช่เชฟ
เราไม่ใช่เชฟแต่แบบหัวเรา90แล้วอ่ะเราก็เลยมาเคลียร์หัวแล้วก็เขาฝากซื้อกันด้วย
เรา เอากำไรเหรอ เอากำไรเหรอ ฝากซื้อข้าวด้วยเอ้ย
ใช่
ค่าส่งด้วยนะเพราะว่ามีค่าส่งนะออกแล้ว
เลย ใช่ใช่เดี๋ยวเราคิดค่าส่ง
เออ
ดุดยอดเลยเด้อดับ
ซื้อไปแบบซื้อไปขายแทนเชฟ
ดันดิเคยไปแบบทำอะไรผิดกฎหมายไหมงั้น
เดยดับ
โอ้ย
จะทำอะไรบ้าง
ดกดูน
อ่ะจกปูนใช่ไหม
ตก ปูนตกปูน
จกปูนโอเค
เด็กดันดง
เด็ด
เก็บกัญ
ดันดง
เด็ด
ชง
กัญชาเด็ดกัญชงใช่ไหมโอเค
ได้แล้ว
อืม
อ๋อสองอย่างเคยติดคุกไหม
ซื้อกัน
เดยเด้าดุกดับ
เด้านะ เข้าคุกอ๋อโอเคเคยเข้าคุกใช่ไหม
ได้แล้ว
โอเคโอเค แล้วเราแบบเคยแบบ อ่า นี่ว่าไงเนี่ย
อะไรเดี๋ยวดับ
เคยแบบว่าขายเคยขายพวกกัญชง
ดังได้เดยดับ
อ๋อยังไม่เคยเหรอ ลองดูเมามันเลย
เด ยได้เดาเดาได้เดาดันดงใบดำเด่นแดงดับ
อืมเคยไปทำเป็นแท่ง
แต่ไม่เดยเดาได้ได้ดับ
อืม แล้วปกตินี่อยู่กับคุณเมษาตลอดเลยเหรออย่างนี้อยู่กับคนอื่นด้วย
ดูดับได้โดนดับ
อ๋อได้หลายคนใช่ไหม
ดวงนี้ดูดับดุนดุงดับ
อ๋อ ดุนดุงคุณ ลุงชื่ออะไร
ดุนดุงดื้อเดดับ
คุณเดย์เหรอ
เด ดุงดุงเด
ลุงเดย์
ดุงเดดัดดอนดับ
เดดัดดอนอ๋อเนวัดดอนอ๋อเอ้าลุงเป็นสภาไม่ใช่เหรอ
ได้ตอนแรกดาดิไม่รู้ว่าดุงเดเดนดาดาด้วย
โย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 
อ้าวไม่รู้เหรอเนี่ยคุณเนเขาเป็นสภา
ดาวะดาดาดีดีเด
สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับแมว
พี่เนเจอร์สวัสดีครับ
สวัสดีฮะสวัสดีฮะ
ขึ้นแก๊งแล้วพี่ขึ้นแก๊งยัง
ยังแวะมาหายากิเนี่ยยากิ
เหรอแต่ว่า เห็นถ่ายรูปอยู่นึกว่าขึ้นแก๊งไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 ถ่ายรูปเมื่อไหร่วะไม่เห็นจากไหนแมว
ทวิตไง
รูปแก๊งเหรอ
ดีเดดูแดงด้วยดู
เหมือนเห็นขึ้นทวิตอ่ะ
รูปหลายคนเหรอ
เออเหมือนพี่คือขึ้นทวิต
เฮ้ยเมื่อไหร่ ใครเอาไปส่งวะรูปเมื่อไหร่รูปเมื่อไหร่
ไม่รู้เหมือนกัน
หลายวันแล้วเหรอ
แต่เหมือนเคยเห็นน่าหลายวันแล้วแหละผมเห็นหลายวันแล้ว
อ๋อมันคงถ่ายเล่นกันแหละไม่มีอะไรหรอก
อ๋อ
เออไม่มีไม่มีแฟน
ยังไม่ได้ขึ้นแก๊งนะ
เออแฟนพี่ยังไม่มีอาวุธแฟนพี่เป็น
อ๋อ
น่ารักแฟนพี่แบบแนวเทเลทับบี้
เอ้ยเดนทอมบี้
ดีเดดับดีด้วย
ไอ
เดเดทับบี้ด้วยเดเดทับบี้ได้แล้ว
ดาดา
แฟนพี่อะไรนะแฟนถกเอ้ยไม่ใช่อะไรนะ
ถูกกระ เดี๋ยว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 
เช็ด
มึงเนี่ย
ดาได
ถู
เกือบไปแล้วนะ
ดาได
กระจกถูกระจกใช่ไหมถูกระจกใช่ไหม
ถูกกระโจกถูกกระจก
เดมเดมดีดีดื้อดูดาดก
ถูกระจก
ไอ้เหี้ยเอ้ยกระดกซะแล้วของกูไอ้เหี้ยเอ้ยอยู่กระดกซะแล้ว
กระดกแล้ว โอ้ยอุตส่าห์ไม่ผวนหนักกว่าเดิมอีก
โอ้ย ใช่แล้วยากิอยู่กับใครอ่ะพี่เนไปไหนเนี่ย
ดีดีเดไดเดว
ไดเดลอ๋อพี่อาจจะพูดยังไงว่าพูดแกล้งมันไม่ได้วะ
สรุปน้องก็ชื่อยากิเหรอ
พี่เด อ่า
ดื้อดาดีดีโดดับ
โอ้โหมึงเอ้ยกว่ากูจะแปลได้พี่เนแบบใบ้กูสุดๆพี่บอกได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวยากิไม่ยอมนะเราต้องแปลเองนะใช้ความสามารถด้วยตัวเอง
มันแปลว่าอะไรพี่ดาดีดีโดนี่คือแปลว่าอะไรพี่ เอายากิต้องอ๋อจะใช้ความสามารถ
ไอ้เหี้ยเอ้ยสุดสุดจริงดาดีดีโดยเนี่ย
กว่า ผมจะรู้ชื่อพี่เนวัดดอนนะเมื่อกี้นานมากพี่เดตลอดเลย
เอาจริงเหรอ เดพี่เดพี่เด
ใช่ นี่ใครผมอะไรเนี่ย
พี่ อันนี้คือน้องพี่เองครับน้องในแฟม
คืออะไร
อ๋อ
ชื่อจักรจี้ครับ
ดักดาดี
จักรจี
ชอบ มันชอบแปลงร่างไป
สวัสดีครับจักรจี
เฮ้ยคนกาเฟลหรือ
เรื่อยครับ
ดาดาดีดับ
เปล่าเนี่ย
ใช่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 
กาฝากใช่ป่ะเนี่ย เฮ้ยไม่เจอนานเลย
กาฝากกาฝากเฮียอะไรมันชื่อแมว
เออไม่เจอ
มึงจะไป
ผมเรียก
มันเรียกกาฟิล
ว่าเพื่อนกาฝาก
กาฝากอ่ะ
มันเรียกกาฝากไง
อะไรวะ เอาจริง
ดา
ผม
วะ
ดา
บอกแล้วว่าคนในเมืองนี้เรียกชื่อผมไม่เหมือนกันสักคน
เออทำไมชื่อไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
เนี่ยให้ดาดิเรียกชื่อผมเนี่ย
ดีแล้วเวลามีเรื่อง
แดวดม
เห็นไหมแดวด้มละกูไม่ใช่แมวส้มแล้วเห็นไหม
จะได้หาตัวยากครับ
<laughs> แดวด้มซะงั้น
เดวด้ม
ก็บอกแล้ว
เย้ยแดว
ดีแดวดม
แดวด้ม
นี่เดวด้ม
เห็นไหม
สุดจริง
คือดาไดดาม
เมื่อกี้
นี
ดื้อดาดีดีโดดับ
่ ต้องเจอกับคนแบบนี้
ดาดีดีโดดาม
นี
ดาดีดีโดคือแล้วว่าพี่เนเจอร์
่
ดาดีดาดีดีโด
เรียกน้องดาดิก็พอ
ดาดีดีโด
เรียกดันดันดาดาดีได้ดับ
ดันดันดันซะด้วยเฮียดันดันซะด้วย
ได้เรียกดันดันด้วย คนไม่เด้าใดเยอะเลยก็บอกเงี้ย
โอ้ไม่เข้าใจใช่ไหมเฮียไม่
เออใช่ใช่ใช่
ได้เดี๋ยว
ผมว่าคนในเมืองก็ไม่มีใครรู้จักชื่อที่แท้จริงหรอกครับเนี่ย
ดีโดนเด้าไดดิดด้วย
จริง
เออพี่รู้พี่รู้พี่รู้
ไม่แล้วทำไมพี่รู้ทำไมพี่ไม่รู้อ่ะ
มีคนเข้าใจผิดด้วย
เอ้ยระดับนี้ต้องแปลต้องแปล
ได้ ดาดีดอก
น้องเข้ามา
ผมแปลเก่ง
หน้า
นานยัง
ผมแปลเก่ง
ดาดีดาดีดกดังดีเด็ดเดเดาเด้าไดดีด
ผมขาวหิวข้าว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่มีข้าวกินเลย
พี่แปลดิพี่แปลคำนี้ดิพี่แปลคำนี้อ่ะ
ทำไมกูฟังแล้วมันไม่ค่อยดีเลยวะขออีกที
ใช่
ยากิขออีกทีอะไรนะ
ดาดีดอกไดด้าดาดีดกดังดีเด็ดเด้าเด้าใดดีดดับ
เออรู้คำหลังว่าเข้าใจผิดแต่ไอ้หนัง
อ่ะ
เดาเดี๋ยวพี่เนย
ผีใช่ไหมไอ้เหี้ยคงไปไม่ใช่หนังอย่างอื่นเลยเหี้ยตกใจว่ะ
เมื่อกี้ให้พี่เต๋า
เอาเดาด้วย
ได้
แปลเมื่อกี้ให้พี่เต๋าแปล
ดีเดเด้าใดดีด
กับฟิวอ่ะ
เออเห็นไหมเข้าใจดีเห็นไหมเออ
เห็นไหมทำไมพี่เข้าใจวะผมเล่นมาตั้งนานเลยไม่รู้เรื่องเลย
ดา ดาดีไดดึงดาดีดกดังดี
เนี่ยเขาดกหนังดี
เรื่อง18บวกพี่เนยเข้าใจง่ายอยู่ล่ะ
เมื่อกี้สุกเขียวแปลเหมือนกันหมดเลยอ่ะเชื่อไหม
เดี๋ยวนะ กู
ได้ดิดแดดดวกเลยเด้อ
ก็เริ่ม กูก็เริ่มไปทางนั้นแล้วนะโด่งดังดีเนี่ยไอ้เหี้ย
ให้น้องจนให้น้องต้องส่งข้อความมา
จริงเหรอ สุดจริงสุดจริง
ผมต้องอยู่กับน้องสักพักหนึ่งอ่ะ
ดอนดีดีแดวดมเด้าใดแดว
เออเด้าใดแล้ว
ใช่พี่เริ่มเข้าใจแล้ว
เห็นไหมเจ้าเด้าใดซะด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยเด้าใดซะด้วย
เชเดา
นี่
ผมต้อง
ใด
แดวดงดงดงใดเด้ดาวได้ดาดีด้วยดะ
ฝึก translate อะไรนะ
เอาเลยมึงกูเริ่ม
เด้ดาว
error แล้ว กูเริ่ม
แด้ดาวเดี๋ยวอีกขออีกที
error แล้ว
เด้ดาว
ไอ้เหี้ยเขา
แด้ดาวอ๋อแก้ข่าวใช่ไหม
ได้
ใช่ยะบา
เอ อแด่ดาวไอ้
เอาว่ะ
อ้าว
เหี้ยไอ้แมวส้มมึงไอ้เหี้ยมึงฟังรู้เรื่องแล้ว
ชิบหายแล้วไม่ใช่ใช่ยะบาหมอ
skill เริ่มมากู skill เริ่มมาเป็นไงพี่เป็นไง
ไอ้เหี้ยเอ้ยสุดจริงสุดจริง สุดจริง
skill ผมเริ่มมาว่ะ
จะคนอะไรกันมาจะเดิไม่ใช่
โอ้ตายเลย พาน้องไปจกปูนสักทีหนึ่งไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วคุยกับตำรวจจะรู้เรื่องไหมเนี่ยมาโดนจับ
ดิ ดีโดดด้วยเหรอ
มีพี่มีรถ
มีไอ้เหี้ยไปได้แล้วไปได้แล้ว
ดิ้งดิดาดีดอบได้ดกดูน
ดกดูนซะด้วยไอ้เหี้ย
ดงโดน
ก็บอกแล้วว่าดกดูน
ดูนซะด้วย เฮ้ย
ยังไม่เคยโดนตำรวจจับใช่ไหมดาดิ
เดยอยู่ดับ
เลยแล้วคุณตำรวจว่าไงเวลาเขาคุยกับคุณตำรวจ
ดุนตำรวจก็ด่ามดื้อดับ
ดามชื่อ
ถามชื่อโอเค
อ่าเก่งเก่งเก่ง
อะไรอีกถามชื่ออะไรอีก
แล้วไม่ดุยแล้วไม่ดุยด้วย
ไม่คุยด้วยเหรอทำไมอ่ะคุณตำรวจใจร้ายเดี๋ยวจะพาไปเจอคุณตำรวจน่ารักน่ารักไหมเอาไหม
อุ้ย
ไปแล้วไม่พอละค่ะ
แล้วมึงแมวส้มตลอดเลยมึง
ดุ
ตลอดเลย
นตำรวจด่งเด้าดุกดั่งเดียวเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
เอ้ยฮะ
ฮะไอ้เหี้ยนี่ไม่
คุณตำรวจดาวดุกดุกอะไรนะ
เออใช่ใช่กูได้ยินอย่างนั้นไอ้เหี้ยเอ้ยทำไม
ดุนตำรวจด่งเด้าดุกดั่งเดียวเลยนะ
เห็นไหมเห็นไหมไอ้เหี้ยเอ้ย
คุณตำรวจส่งเข้าคุกอย่างเดียวเลยครับโอเค
ไอ้เหี้ย
ได
มึงรีบแป้ลทำไมวะกูกำลังจะขยี้เนี่ย
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเด็กๆด้วยนะคะ